สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไป ชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราห่างหาย กับการขุดเหรียญไปสัก3 เดือนกว่าๆได้เพราะเราก็มีภารกิจนู่นไอ้นี่อะไรไปอย่างเงี้ยบางทีเราก็เลย เนี่ยช่วง3 เดือนมาเนี่ยเราไม่ได้เข้ามาเคลมเหรียญดิจิตอลเลยนะครับ หลายทุก Web เลยที่เราเคลมอยู่นะฮะเราก็ทิ้งหายไปเลยบาแล้วก็ เนี่ยเพิ่งจะเข้ามาดูเนี่ยนะครับ ว่า Web ไหนอยู่ Web ไหนไปแล้วนะครับเราเข้ามาดูที่ Web ClaimTRX นี่ยังอยู่นะครับนะฮะยังอยู่ยังสามารถเคลมได้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราลองเข้ามาแล้วรอบหนึ่งนะฮะเราก็ลองมาเคลมดูได้ เก็บเหรียญไว้ได้1,100,000นะครับชาโตชิของ Tron นะครับ เราลองดูนะครับว่า เราจะเข้าไปเคลมต่อเนี่ยได้ยังไง นะครับเราลองเข้าไปดูนะครับจากแผงควบคุมนะฮะแผงควบคุมเราแตะลงมาเมื่อกี้นะครับ เราก็ต้องมาลงที่ Faucet แบบใช้มือนี่เป็นการ update นะครับดูที่ว่า หลังจากที่เราทิ้งไป3 เดือนเนี่ย มันยังคงเคลมได้อยู่ไหม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ Faucet แบบใช้มือนะครับแตะเข้าไปเลย นี่นะฮะ รอบละ5 นาทีนะครับนี่รอบละ5 นาทีเขาบอกว่าพร้อม นะครับ รอบละ5 นาทีได้รอบละ800,000ซาโตชินะครับของเหรียญ TRX เราก็วิธีก็ง่ายๆนี่ครับ จะแก้ anti-bot นะครับ โดยต้องยืนยันก่อนนะครับ นี่แก้ anti-bot ก็769ใช่ไหมครับเรียงเลย769 769ฉันเป็นมนุษย์นี่แล้วก็ไปมอเตอร์บัส แต่นะครับแก้ captcha นะครับมอเตอร์บัส ตรวจสอบผ่านเรียบร้อยเลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนจอขึ้นไปนี่ฮะรับรางวัลของคุณแตะเลยรับปั๊บ ปึ๊บมาแล้วครับเห็นไหมครับ ยังได้อยู่นะครับหลังจากทิ้งไป3 เดือนประมาณ3 เดือนเศษๆตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราก็ไม่ได้เข้าไป อะไรกับมันเลยนะครับ นี่นะฮะ ยังอยู่นะครับยังอยู่แต่ข้อสำคัญก็คือ เพื่อนๆคุณผู้ชมจะต้องจด username กับ password ไว้ให้ได้นะครับ จดไว้ให้ได้อย่าให้พลาดนะฮะ ถ้าไม่จดไว้มีลืมแล้วก็อันนี้แหละที่เราจะหมดสิทธิ์ที่เข้าไปเคลมนะครับ ยังไม่มีอะไรข้างล่างไม่มีอะไรนะครับพอเราเคลมเสร็จแล้วเราต้องรออีก5 นาทีช่วงรอเนี่ยเราก็แตะ เข้าไปเลยนะครับแตะตรงนี้เข้าไปเลย แต่ปั๊บไปดูซิว่าเรามีอะไรที่เราทำได้อีก ก็ short link นี้ก็ได้นะครับ short link ก็ได้เหมือนกัน หรือ Pay to Click นี่ก็ได้นะครับ PTC นะครับ Pay to Click ก็มีอยู่ 5 รายการ อ่ะ ลองเข้า Pay to Click ก่อนนะครับ Pay to Click นี่มี โฆษณาอยู่ 3 โฆษณานะครับ ไม่ใช่ 5 โทษทีครับ 3 โฆษณา 300,000 เหรียญ ไม่ใช่ 300,000 เหรียญนะ 300,000อ๋อใช่ 300,000 เหรียญของเว็บ ClaimTRX แต่เดี๋ยวเวลาเราถอนเนี่ย1เหรียญมัน จะแลกเป็นเหรียญ Tron ได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ เนี่ย มีอยู่3ใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้1เนี่ย1 2แล้วก็อันที่3อยู่ข้างล่างนี่นะครับเอาอันบนเลยนะครับ แตะไป ให้มีเวลาให้เราดู5วินะครับ5วิ5วิเราก็ปล่อยไป5วิแล้วนะครับเราก็แตะที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ตรวจสอบ100%ยัง 100% นะครับ 100% เรียบร้อยไหมเนี่ย 100% แล้ว ไม่เห็นมีแจ้งว่าได้ไม่ได้เอาลองดูต่อไปนะครับ Pay to click ว่าบางลิงก์ของ Pay to click ก็จะมีปัญหาเราก็ไม่เป็นไรครับลองแตะเข้าไปดูนะครับ มาไหม มาไหมเอ่ยมาไหมเอ่ย White paper มาแล้วครับ Good job นะครับต้องถอยหลังกลับนะครับ Good job ได้แล้ว100,000นะครับ100,000แล้วก็ตกลงเนี่ยฮะ เหลืออีกหนึ่งโฆษณาเอาเข้าไปดู ครับเข้าไปดูเสร็จปั๊บเดี๋ยวต้องรอ ปั๊บเรียบร้อยเราก็แตะฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรวจสอบ เสร็จเรียบร้อยเราก็ถอยหลังนะครับ ถอยหลังกลับไปเราก็จะได้100,000เหรียญของเขานะครับ มีโฆษณาไหนค้างอยู่อีกนะมีโฆษณาที่ค้างอยู่ไปเลย นะเป็นแถบสีน้ำเงินเนี่ย นะฮะนี่ครับเป็นการ update อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เราทิ้งมันไปซะนานแต่ว่า ไอ้หน้านี้ เกี่ยวกับ interface ของเขาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีเมนูใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะฮะมันไม่เหมือนเดิม ส่วนใหญ่จะเหมือนเดิมแต่ว่าจะมีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เคลมเขาอยู่เป็นประจำก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่คนที่ทิ้งไปนานๆนะก็สามารถกลับมาเคลมได้นะครับตกลง นะ มีอีกหนึ่งโฆษณามาอีกเอ้า นี้ไม่ได้นะครับ โฆษณานี้ไม่ถูกต้องโอเคหมดแล้วนะครับ Pay to click หมดแล้วเราก็แตะที่เมนูเข้าไปดู ตอนนี้ Pay to click ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วเป็นศูนย์แล้วเหลือแต่ short link นะครับ ก็ไปทำได้นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปแตะนี่เลยเข้าไปดูแผงควบคุมซิว่าครบ 5 นาทีแล้วไหมเนี่ย ตอนนี้เรา Pay to click ด้วยแล้วเราเคลมธรรมดาด้วยได้ 2 ล้านเหรียญของ claimtrx แล้วนะครับ เนี่ยและอย่าลืมเชิญเพื่อนนะครับ ทุกท่านอย่าลืมเชิญเพื่อนๆนะครับ เพราะถ้าเราเชิญเพื่อนเนี่ยเขาจะมี ค่าคอมมิชชั่นให้เรานะครับ มีคอมมิชชั่นให้เราตลอดอย่าลืมชวนเพื่อนครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเมื่อกี้เราจะเข้าไปอ๋อต้องเข้าไปนี่ faucet แบบใช้มือนี่ตรงนี้แหนลืมไป นี่ฮะทิ้งไปสัก3 เดือนกว่า พอมาตามเข้าลืม งงๆเหลืออีก8 วิ7 วินะครับ นี่ฮะจะครบ5 นาทีแล้ว ปั๊บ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 เรียบร้อยครบ5 นาทีเราลองไปเคลมมาอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีว่ายังถอนได้อยู่ไหม อันนี้ก็แก้ anti-bot นะครับ 673 นะฮะ 673 673 เรียงเลยแล้วก็ฉันเป็นมนุษย์ มาแก้ captcha motorbus 1 2 3 4 5 6 ตรวจสอบ ผ่านแล้วนะครับเลื่อนจอขึ้นไป รับรางวัล ปั๊บได้แล้วครับเห็นไหมครับ800,000 Pay to click ได้เยอะกว่านะครับโอ้ไม่ใช่ได้น้อยกว่าสิ Pay to click ได้100,000เราเคลม5 นาทีต่อรอบเนี่ยได้รอบละ800,000นะครับ โอเคตกลง ทีนี้กลับไปดูที่ แผงควบคุม เราได้3 ล้านกว่าเหรียญแล้วนะครับดูที่ว่า3 ล้านกว่าเหรียญเนี่ย ถ้าเราเอามาเราจะถอนเนี่ยเราจะทำไง แต่ดูนะครับโอ้โหเราจะถอนเป็นอะไรก็ได้นะครับ เยอะแยะเลย ถอนเป็นเหรียญ TRX ก็1เหรียญเท่ากับ1ชาโตชิ ถ้า Litecoin 1เหรียญเท่ากับ 0.0003 นี่นะครับ ถ้า Dogecoin 1เหรียญเท่ากับ 0.3 Feyola 1เหรียญเท่ากับ5นะครับ5ชาโตชินะครับ Dash นะครับ Dash ก็ .0003 Tether นะครับ Tether USDT นะครับก็ได้ .08 แล้วก็ BCH นะครับ Bitcoin Cash ก็ได้ .0001 นี่นะครับเลือกดูนะครับเลือกดูคุณผู้ชมเพื่อนๆชอบเหรียญไหน แต่นี้ในกรณีเนี้ย ของแอดเนี่ย ถอนเป็น TRX ไปแล้วกันตามปกติเขานี่แหละ นี่ครับถอนเป็น TRX ไป1เหรียญเท่ากับ1ซาโตชิ เราก็จะได้3ล้าน นะครับ3ล้านแล้วก็อย่าลืมนะครับ กระเป๋าของ FaucetPay นะใส่ไว้นะครับ ถอนเลยปั๊บ อ้าว เราถอน3 ล้าน 3 ล้านเอ๊ะทำไมให้เราใส่ตัวเลข ค่าต้องเป็น 2,000 เอ๊ะ ต้องมีจุดหรือเปล่าเนี่ย ใส่จุด 00ลองดูนะครับลองดู ถอน ไม่ได้นะครับ ค่าต้องเป็นอะไรเขาแจ้งอะไรเนี่ยค่าต้องเป็น หรือเสียให้แค่2 ล้าน ลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเมื่อสักพักนึงยังถอนได้อยู่เลยเนี่ยเอา2 ล้านแล้วกัน ลองดูนะครับที่มันแจ้งให้2 ล้านเพื่อเงินมันจะไม่พอ ค่าต้องเป็น ไม่2 ล้านอ่ะ20 ล้านอ่ะ ค่า20 ล้าน เรากำลัง จะได้อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ สมดุลอยู่ที่3 ล้าน ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเว็บนี้อาจจะไม่พอแล้ว อาจจะมีเงินไม่พอให้เราถอนก็ต้องรอไว้รอบหน้านะครับไว้เดี๋ยวว่างๆพรุ่งนี้หรือยังไงก็มาถอนใหม่นะครับ ก็มาถอนใหม่ได้ นะครับเพราะว่าเมื่อสักพักที่เรามาทดลองดูเนี่ยก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยมันถอนไปแล้วรอบนึง นะ แต่รอบนี้ ให้ถอนให้แจ้งว่าต้องเป็น2 ล้าน20 ล้าน ลองดูนะฮะ เรากำลังจ่ายจำนวนเงินสูงสุดใน short link อันนี้ไม่ต้องเราไม่เข้าไปแล้วนะครับเนี่ยเราไม่เอานะครับไม่เข้าไป จำนวนถอนขั้นต่ำ20 ล้านอ๋อนี่ไงครับ ทำไมจึงถอนไม่ได้เดี๋ยวนี้เขามีขั้นต่ำมาให้เมื่อก่อนมันไม่มี เท่าไหร่ก็ถอนได้ใช่ไหมครับ นี่ จำนวนถอนขั้นต่ำต้อง20 ล้านเหรียญแต่ไม่ต้องกังวลคุณสามารถรับจำนวนนี้ได้อย่างง่ายดายโดยกรอก10 short link หรือรับ25 faucet อ๋อ25 faucet หมายความว่าเราต้องเคลม25 รอบนะครับ เคลมติดต่อกัน25 รอบหรือไม่ก็ไปเปิด short link 10 short link นี่นะประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาไหมครับผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ถึงแล้วครับ20 ล้าน ครับ20 ล้านเหรียญ ClaimTRX นะครับ ลองไปดูกันว่า ถึงแล้ว20 ล้านเหรียญเราจะถอนได้ไหม นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ใช่ไหมครับต้องได้20 ล้านเป็นขั้นต่ำเราถึงขั้นต่ำแล้วถอนกันเลย เราก็ถอนเข้าตอนนี้แหละครับ1 เหรียญก็ได้1ซาโตชิของตอนถอนหมดเลยเต็มจำนวนที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ นี่เข้า TRX ของ FaucetPay นะครับ ถอนเลยปั๊บ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยถอนได้แล้วนะครับ นี่ถอนได้แล้วครับตกลงเลย ครับเราไปดูกันว่า เข้า FaucetPay จริงไหม FaucetPay อยู่ไหน FaucetPay อยู่นี่นะครับ เลื่อนดูเลื่อนดูเลื่อนดู อ๋อจะต้อง ภาพรวมหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ refresh หน้าจอนะครับ refresh หน้าจอมาแล้ว นี่ เดิมทีเดียวมันมีวันนี้เพิ่งจะ เคลมเข้ามาหนึ่งครั้งนะครับ เคลมเข้ามาใน FaucetPay หนึ่งครั้งนี่เป็นครั้งที่สองนี่ไงครับ นี่ฮะเข้ามาแล้วครับ นะก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยเราไป ถอนทีหนึ่งแล้วครับเนี่ย ครั้งแรกก็ถอนได้เพราะมัน 2.9 TRX คราวนี้พอจะมาทำคลิปเนี่ยมันไม่ถึง20ล้านมาเลยถอนไม่ได้ก็เลยต้องรอพักใหญ่ๆนะฮะพักใหญ่ๆไปเคลมอยู่พักใหญ่ๆ แล้ว20ล้านก็มาถอนก็แปลว่าเข้าแน่นอน ก็ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับสำหรับ เว็บ ClaimTRX นะครับ นี่ครับ เข้าไป Faucet แบบ นี่เคลมเมื่อกี้นี้ฮะยังไม่ครบ 5 นาทีนะรอ5 นาทีก็เคลมได้1รอบนะครับรอบละ 800,000 เหรียญนะครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เว็บ claimtrx.com นะครับยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่แล้วก็แต่ว่ามีการปรับปรุงบางส่วนนิดหน่อยมีการกำหนดขั้นต่ำมาแต่ก็โอเค ครับโอเคก็ถอนได้ตามปกติเงินเข้าทันทีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ crypto currency สกุลต่างๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ